อืม
โอ้ทุกคนครับวันนี้ผมกับปู่ก็
อืมอืม
มาทำการทำอันนี้ไข่เจียว
ไข่เจียว
ปู่เติมซอสอะไรหน่อยไหมครับ
เต็มเลยครับ
โหปู่ทำไมมันเละอ่ะ ผมผมไม่เอาอ่ะปู่
อืมเป็นไง
ผมไม่เอาอ่ะ
คืออะไร
แล้วทำไมมันเละจังอ่ะปู่ ก็หน้าตาของมันนะครับ ทำไมมันเละจังอ่ะปู่ปู่ทำยังไงเหรอ
คือมันปู่ไม่ใส่น้ำมันเยอะ
อุ้ย มันแพงนะปู่
ไม่ ปู่กินมันเยอะไม่ได้อ่ะ
อ๋อ
อืมก็กิน มันน้อยๆหรอก
ทุกคนก็น่าจะรู้นะครับว่าผมชอบกินขนมปังกับอะไรครับ
อืม
รู้จักรู้จักซอสนี้ดิ
อืม
ปู่ครับปู่มีเมนูอะไรที่จะทำให้ผมบ้าง
อ๋อ น้องจะทำอะไรอ่ะ
อยากกินไข่ตุ๋น
ไข่ตุ๋น
ไข่ตุ๋น
อืมจะกินเหรอ
ใช่
กินจริงๆไหม
จะลองกินดูไม่ได้กินนานแล้ว
เอาเอา
แต่เอาน้อยๆปู่เพราะว่าผมเป็นคนกินไข่และปวดหัว ปู่ครับ
อืม
เดี๋ยวปู่ถ่ายกล้องนะปู่
อืม
ปู่ครับ
อืม
เดี๋ยวปู่จะถ่ายกล้องปู่ต้องถ่ายกล้องนะปู่
อืม
ปู่ต้องถ่ายอย่างนี้นะปู่
อืม
ปู่ครับ ปู่ปู่ฟังกันนะครับอันนี้คือหยุดชั่วคราวอันนี้คือดับแต่ถ้าปู่เผลอไปกดดับปู่ก็กดปุ่มสีแดงเริ่มใหม่โอเคนะครับ
เดี๋ยวอยู่กับปู่ดิ เราต้องทำ
<laughs> ครับ
เราจะเอาไข่ตุ๋นเหรอ
เฮ้ย วันต่อผมไข่ตุ๋นครับ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ซึ่งผมก็จะมาถ่ายมุมสูงนี้นี่เอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออทุกคนดูเหมือนที่บ้านผมนะครับก็รถไม่ได้มีอะไรมากนะครับ
อืม
นี่รถก็ไม่ได้มีอะไรมาก